เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องติดรถยนต์นะครับ เป็นกล้องบันทึก vehicle blackbox DVR L 4000 นะครับ ในกล่องจะมีอะไรบ้างเรามาแกะดูกันนะครับ ในกล่องที่ให้มาก็จะมีหนึ่ง กระจกมองหลังนะครับ ที่มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับ ที่ให้ความคมชัดสามารถปรับมุมกล้องได้ นะครับ ช่องเสียบpower supply นะครับเสียบเข้าที่จุดบุหรี่ในรถเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เสียบกล้องมองหลัง อีกตัวนี้จะเป็นที่เสียบ memory card นะครับ ตัวนี้เป็น ไฟที่ต่อเข้าจากภายนอกนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่ต้องใช้นะครับ อันที่สองที่ให้มามีอะไรอีก นะครับ ก็จะมีกล้องหลังนะครับ กล้องหลังสามารถเอาไปติดตั้งได้เลย ก็มีแจ็คที่เสียบตามที่บอก เสร็จแล้วก็จะมี สาย power supply นะครับ ต่อกับกล้อง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เสียบเข้าที่จุดบุหรี่ นะครับ การติดตั้ง ก็ง่ายมากนะครับ ในชุดนี้มันจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นคู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ การติดตั้งนี่ง่ายมาก นะครับ มันจะมีสายรัดมาให้ นะครับ รัดกับกระจกมองหลัง นะครับ ก่อนทำการติดตั้งเราต้องใส่ memory เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ memory card ซึ่งรองรับได้ถึง 32 กิกนะครับ เสร็จแล้วเอากระจกเข้ามาทาบกับกระจกมองหลังติดรถเดิม แล้วก็รัด นะครับ ส่วนสาย นี่นะครับ สายที่ต่อเข้าติดจุดบุหรี่เราก็จะเดินตามขอบมุมกระจกตัวนี้มานะครับ พอดีว่าตัวนี้ผมเดินไปแล้วนะครับ การเดินแอบซ่อนเข้าข้างในพิล่านี่นะครับ ไม่ยากนะครับ ถอด ดึงยางขอบกระจกนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็เอาพิล่าออกได้เลย นะครับ สายก็จะเดินตามนี้ลงมา แย่ตามช่องมานะครับ เสียบเข้าที่จุดบุหรี่ นะครับ ส่วนสายข้างบนนี้ ก็ต่อ อันที่หนึ่งก็ต่อเข้า ครับ อันที่สองก็เป็นกล้องหลังนะครับ ขึ้นกล้องหลังแล้วก็เดินไปแล้วนะครับ โอเคทำงานแล้ว ส่วนกล้องมองหลังนะครับ เราก็จะเดินลงมาตามขอบ นี่นะครับ เพื่อจะไปข้างหลังรถ สายมันก็จะมี ตัวนี้ครับ กล้องเนี่ยถ้าเราไม่ต่อ ไฟถอยมันก็ยังโชว์มุมนี้อยู่นะครับ เราสามารถเลือกดูภาพได้เป็นกล้องหลัง เนี่ยฮะ นะครับ การติดตั้งไม่ยากครับ ตอนนี้เป็นกล้องหน้า ที่เหลือก็เป็นขั้นตอนการเซตข้อมูลภายในนะครับ มันก็เป็นข้อมูลการเซตการติดตั้งข้อมูลพวกนี้มันเป็นภาษาไทยหมดอยู่แล้วนะครับ ไม่ยาก เซตเองได้นะครับ ตอนนี้คือเครื่องนี้ได้เซตไว้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ปิด